สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอาทิตย์โมโตนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกำลังอัดของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งวิธีการวัดที่ถูกต้องนะครับ กับวิธีการวัดที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เนื่องจากว่ามีลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามมาว่า ก่อนตั้งวาล์วกับหลังตั้งวาล์วกำลังอัดแตกต่างกันไหมนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าจริง ๆ แล้วก่อนตั้งวาล์วกับหลังตั้งวาล์วกำลังอัดมันไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกครับนะครับเผลอๆไม่ต่างกันด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าทำไมมันถึงต่างกันล่ะนะครับ ก็มาดูแล้วกันจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เวอร์ชั่นที่ถูกต้องกับไม่ถูกต้องมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนว่า เวอร์ชันที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือเวอร์ชันที่ต้องปิดลิ้นเร่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเวอร์ชันปิดลิ้นเร่งนะครับ ให้ดูเวอร์ชันปิดลิ้นเร่งแล้วกัน ว่ากำลังอัดจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ อ่ะมาดูครับ เปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมานะครับปึ๊บผมไม่แตะคันเร่งเลยนะ แล้วลองดูนะครับกำลังอัดนะครับกำลังอัดที่ได้ ประมาณร้อยเก้าสิบห้า มองเห็นไหมครับ อ่า ประมาณร้อยเก้าสิบห้านะครับ อ่า อันนี้คือเวอร์ชั่นปิดคันเร่ง อ่าอันนี้ดีกว่า อย่าเรียกว่าไม่ถูกต้องเลย เวอร์ชันปิดคันเร่ง อ่ะ มาดูเวอร์ชันเปิดคันเร่งบ้างนะครับ ตามคู่มือหรือ service manual เนี่ยจะบอกว่า full throttle คำว่า full throttle หมายความว่าเราต้องบิดคันเร่งให้สุด สุดนะครับ สุดก็สุดจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูผมบิดสุดแล้วนะ สุด แล้วผมจะกดสตาร์ทแล้วมาดูกันว่ากำลังอัดจะขึ้นเท่าไหร่ อ่ะ มาดูครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ประมาณสองร้อยยี่สิบ เห็นไหมอ่า นี่ครับ เห็นไหมประมาณสองร้อยยี่สิบ ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่า วิธีการวัดนะครับ ถ้าแค่เราเลือกวิธีการวัดผิด ค่าที่ถูก ค่าที่ออก ค่าที่ได้ก็จะผิดตามนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเลือกการวัดที่ถูกต้องนะครับ ซึ่ง service manual แจ้งไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าต้องเป็น full full คือการเปิดลิ้นเร่งให้สุดนะครับเป็น full throttle นะครับ เราถึงเราถึงจะได้ค่าที่ถูกต้องนะครับ เพื่อจะเอาไปทำการประเมินว่ารถคันนี้กำลังอัดดีหรือเปล่านะครับ เพื่อจะซ่อมต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้คิดว่าน่าจะตอบปัญหา หรือตอบ น่าจะตอบปัญหาของใครหลายๆคนได้นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของกำลังอัด ว่าควรต้องวัดแบบไหน วัดแบบเปิด คันเร่งเปิดลิ้นเร่งหรือปิดลิ้นเร่งนะครับ วิธีการที่ถูกต้องคือต้องเปิดลิ้นเร่งให้สุดนะครับ แล้วเราจะได้ค่า กำลังอัดที่ถูกต้องนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ